สวัสดีครับ ก็ กลับมาพบกันในคลิปที่2นะสำหรับ CLL คือตอนแรกเนี่ยมันถ่ายไปแล้วครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมแยกกรณีมันแบบ มันงงไป <laughs> ก็เลยแบบ มาเอาใหม่ถ่ายใหม่ ก็ใน part นี้เนี่ยจะพูดถึงตัวนี้ครับ ก็คือตัวปลา 2x2 คือตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่า Sun Case หรือเปล่า ก็ประมาณนี้ ซึ่งในตัวนี้เนี่ย ใน เคสเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 6 กรณี 6 เคส ช่างมันแล้วกันอ่ะ6อันอ่ะ ก็ ซึ่งวิธีการหมุนแต่ละอย่างก็ต้องแตกต่างกับเรื่องธรรมดานะครับ แล้วก็ 6 ตัวเนี่ย ก็ผมจะยกแรกตัวแรกนะ ในตัวแรก คือดูเลย อย่างในตัวที่เคยสอนไปเนี่ย จะพูดถึงตัวนี้ เอาผิดอีกตัวนี้ นะครับ ก็คือบวกนี้ พอทีนี้เนี่ยก็ จะพูดถึงตัวปลา นะครับ อ่ะ อย่างตัวแรกเนี่ยนะครับ เราเคยหมุนขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายลงกันแล้ว สูตรนี้คือการไม่พลิกแล้วไม่สลับ อ่ะ อย่างดูตัวนี้ครับ สังเกตให้เราดูว่ามันไม่สลับสมมติเราพลิกเนี่ยมันมีส้ม ให้ยึดตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ คือตัวที่มีด้านบนเป็นตัวหลัก แล้วก็ดูตัวอื่น ดูองค์ประกอบของตัวอื่นนะครับ มันจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น อย่างตัวนี้น้ำเงินเห็นไหมครับ มีน้ำเงิน แสดงว่าพลิกกลับมาแล้วน้ำเงินอยู่นี่ ไม่ต้องไปอะไร อันนี้มีส้มก็คือนี่ อันนี้ก็อยู่ที่เดิมถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มี เขาเรียกอะไร การ สลับหรือการย้าย มีการย้าย corner นะ ก็วิธีการหมุนก็คือขึ้น ซ้ายลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลง แค่นี้เอง เพราะว่านี่มันสูตรพื้นฐานเลย รู้ทุกคนแน่นอนนะ ใครเล่นรูบิกมาก็ต้องรู้สูตรนี้แน่นอนนะครับ สูตรปลา สูตรปลา ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้ายซ้าย ลง แค่นี้เอง ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ ยังไงล่ะ ลืม เดี๋ยว ผมจะเอาตัวที่มันแบบ ง่ายๆก่อน นะครับ ตัวนี้ก็ให้ยึดอันนี้เป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ ทุกกรณีเลยให้ยึดตัวนี้เป็นหลัก ตัวที่มีเหลืองข้างบนเนี่ยนะครับ กรณีที่2เนี่ย สังเกตว่าอันนี้เป็นเขียวแต่เขียวอยู่นี่เห็นไหม อันนี้เป็นส้มแล้วส้มอยู่นี่ ก็คือว่ามันเนี่ยจะต้อง ย้าย2ตัวนี้เห็นไหม ถ้าย้าย2นี้ส้มมาอยู่ตรงนี้ก็ถูกใช่ไหมเขียวอยู่ตรงนี้ก็คือถูก ก็คือวิธีการหมุนนะครับ วิธีการหมุนคือให้เราเนี่ยหมุนไปทางขวาก่อน1ครั้งด้านบน ปึ๊บทางขวา เสร็จแล้วให้ขวาลงครับ หน้าตามครับ ทีนี้ก็ ขวาลง2ครั้งครับ หน้าทวนครับ ขวาขึ้นครับ บน2ครั้งครับ ขวาลงครับ บนขวาครับแล้วก็ขึ้น2ครั้งนี่ไง อาจจะไม่ทัน ก็เดี๋ยวดูใหม่ คือทำกลับไม่ได้นะต้อง ใจเย็นนิดนึง นี่นะครับ ก็คือ2ชิ้นนี้เนี่ยมันสลับกัน ก็คือสองชิ้นเนี้ย วิธีการอีกรอบนะครับผมจะสอนแค่2รอบก็คือ บนขวา ขวาลง หน้าตาม ขวาลง2ครั้งครับ หน้าทวน ขวาขึ้น บน2ครั้งครับ ขวาลงครับ บนขวาครับ แล้วก็ขึ้น2ครั้งครับนี่แค่นี้เอง ตัวต่อไปที่จะทำต่อไปก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ การสลับ2ตัวนี้ให้เราสังเกตว่าตัวนี้เป็นตัวหลักนะ แล้วก็ให้ดู ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้พลิกส้มมาถูกครับเห็นไหมพลิกส้มแล้วถูกแสดงว่าถูกอันนี้พลิกน้ำเงินแต่ไม่มีน้ำเงินเห็นไหมแสดงว่า2ตัวนี้สลับกันนะครับในกรณีนี้กรณีที่3วิธีการก็คือ ดูนะครับหน้าตามครับ ลงครับ หน้าทวนครับ ขึ้นครับ บน2ครั้งครับ แล้วก็ขึ้นครับ แล้วก็บน2ครั้งแล้วก็ลง ประมาณนี้ ผิดอีก ดูใหม่ครับก็คือการสลับ2ชิ้นนี้2ชิ้นนี้เนี่ยก็สลับก็คือ ดูอีกรอบนะครับ นี่สังเกตว่าชิ้นสีส้มสีส้มถ้าเกิดพลิกปุ๊บสีส้มมีก็คือถูกแต่อันเนี้ยน้ำเงินมันไม่มีนะครับ2ชิ้นนี้ เนี่ย2สีนี้ไม่มีก็แสดงว่าต้องสลับ2ชิ้นนี้ วิธีการก็คือ หน้าตามครับ ขวาลงครับ หน้าทวนครับ แล้วก็ขึ้นครับขวาขึ้น บน2ครั้งครับ แล้วก็ขวาขึ้นครับ แล้วก็บน2ครั้งครับแล้วก็ลงแค่นี้เอง ตัวต่อไป ตัวต่อไปครับ เมื่อกี้ย้ายอย่างนี้ทีนี้เนี่ยเราดูตัวนี้ว่า มันไม่มีตัวมีกันดีกว่าก็คือสีน้ำเงินนี่มีสีน้ำเงินใช่ไหมครับ น้ำเงินแดงแสดงว่าถูกแต่อันเนี้ยสีส้มสีส้มดันอยู่นี่เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าต้องสับชิ้น2ชิ้นสีหลัง พอ2ชิ้นสีหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยก็ต้อง เป็นตัวคนละตัวกับตัวเมื่อกี้นะครับก็คือ2ชิ้นสีหลังเนี่ยให้จับนี้เลยแล้วก็วิธีการก็คือ ซ้ายขึ้นครับ ดูนะครับก็คือสลับ2ชิ้นนี้ นะครับถ้าพลิกตัวนี้ขึ้นมาก็คือน้ำเงินน้ำเงินถูกละ ก็คือ ขวาขึ้นครับเอ้ยซ้ายขึ้นครับบน2ครั้งครับ ซ้ายลงครับ บน เฮ้ยเดี๋ยวหมุนเร็วๆไงวะเดี๋ยว งง ซ้ายขึ้นแล้วบน2ครั้งละ ก็ต่อไปก็ ซ้ายลงแล้วบน2ครั้งครับบน2ครั้งละ แล้วก็ ซ้ายลงครับ หน้า ทวนครับ ซ้ายขึ้นแล้วก็หน้าตามครับคือมันหมุนเร็วๆไม่ได้ <laughs> ขอโทษด้วย อีกรอบอีก2รอบเลยอันนี้นะครับก็คือ ซ้ายขึ้นครับ บน2ครั้งครับ ซ้ายลงครับ บน2ครั้งครับ ซ้ายลงครับ หน้าตามครับ ซ้ายขึ้นครับหน้าทวนครับแค่นี้เอง รอบนะครับ ก็คือสับ2ชิ้นหลัง2ชิ้นหลังนะครับตัวหน้าเนี่ยมันพลิกขึ้นมาแล้วมันถูกอยู่แล้ว ก็คือซ้ายขึ้น บน2ครั้ง ซ้ายลง บน2ครั้ง ซ้ายลง หน้าทวน ซ้ายขึ้นหน้าตามแค่นี้เอง ก็ไม่ทันก็ลองกอดูนะครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปเนี่ยเป็นการพลิกแบบ3ตัวแล้วเมื่อกี้มันมี2ตัวอย่างนี้2ตัวอย่างนี้แล้วก็2ตัวอย่างนี้ถูกไหมแล้วก็ไม่เจอทีนี้พลิก3ตัวครับ3ตัวในที่นี้อันนี้จะเป็น มาด้านนี้นะครับก็คือเราสังเกตน้ำเงินเนี่ยต้องมาด้านนี้นะครับน้ำเงินมาด้านนี้ก็คือแล้วตัวเนี้ยต้องไปทางนี้ก็คือแดงแดง ใช่ไหมเขียวก็คือพลิกอย่างนี้เป็นสามเหลี่ยมไปทางนี้ตามทวนเข็มนาฬิกา วิธีการอันนี้จะง่ายครับค่อนข้างง่ายก็คือ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับ ขวาลงครับ หน้าตามครับ ขวาลงครับหน้าทวนครับแล้วก็ขึ้น สูตรนี้บางคนอาจจะใช้ใน OL นะครับก็ ดูใหม่ครับ ขวาขึ้น บนขวาครับ ขวาลง หน้าตามครับแล้วก็ขวาลงหน้าทวนแล้วขึ้นแค่นี้เองง่ายอยู่ นะครับตัวต่อไปนี่ ก็จะหมุนยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตรงข้ามกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยมันพลิกมาทวนเข็มสามเหลี่ยมทวนเข็มแต่เนี่ยจะเป็นส่วนสามเหลี่ยม เขาเรียกอะไร ตามเข็มก็คือไอ้ตัวน้ำเงินเนี่ยต้องมาตรงน้ำเงินนี่เห็นไหมครับแล้วก็ไอ้ตัวแดงเนี่ยต้องมาตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นวง เป็นอะไรวงเวียน ในการที่จะ พลิกมันวิธีการนะครับอันนี้ก็คือให้มาหมุนข้างบน2ครั้งครับ เสร็จแล้ว ตามนี้ครับก็คือขึ้น ขวาครับ แล้วก็ขึ้นครับ ขวาครับ ทีนี้ครับลง ซ้าย ลง ขวา ลองไปท่องดูนะครับแล้วก็พลิกลูกครับจากด้านนี้ใช่ไหมก็พลิกมาด้านนี้แล้วก็ขึ้นขวาลงแค่นี้เอง คือเจ็บนิ้วอยู่นิ้วเป็นไรไม่รู้ครับมันซนๆ อ่ะดูใหม่นะครับก็คืออย่างนี้3ตัว วิธีการก็คือให้เราหมุนข้างบน2ครั้งก่อน เสร็จแล้วก็ ขึ้น ขวา ขึ้น ขวา ลงซ้าย ลงขวาท่องนะครับขึ้นขวาขึ้นขวาลงซ้ายลงขวา เสร็จแล้วพลิกลูกครับ แล้วเก็บขึ้นขวาลง อีกรอบก็ได้ ก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือบน2ครั้ง ขึ้นขวาขึ้นขวา ลงซ้ายลงขวา แล้วก็ปึ๊บพลิกลูกมาขึ้นขวาลงแค่นี้เอง ก็สำหรับ เคสนี้เนี่ยก็จะยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวในเคสถัดไปเนี่ยก็จะเริ่มยากนะครับยากขึ้นนะแล้วก็ เทคนิคเนี่ยก็คือการสลับเนี่ยชิ้นเนี่ยก็คือเป็นในอารมณ์เดียวกันก็คือให้เรายึดติดกับสีสีหนึ่งไว้ก่อนนะครับในสำหรับไอ้ sun case เนี่ย ก็ อ่านว่า sun case ไหมไม่รู้ช่างมันแล้วกัน ก็ ไว้เจอกันใน part ที่3นะครับ part นี้เนี่ยก็เป็นสูตรปลานะครับก็ลองฝึกดู ก็มันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับแล้วก็ความเข้าใจก็ต้องมีด้วยก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปถามในแฟนเพจนะครับแฟนเพจผมชื่อวรปรัชญ์ เจริญสุขเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ